น้องเพลงพิณตื่นแล้วค่ะ เออค่ะ <laughs> ทรงผมลูกข่อย โอ้ย ทรงผมลูกข่อยคึกคักเลยเนาะผม เออ โอเค เดี๋ยวพ่อใส่รองเท้าให้แป๊บหนึ่งค่ะ มา มาเลย น้องเพลงพิณแต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยครับทุกคน เดี๋ยวจะพามาย่างยามเช้า ชมบรรยากาศยามเช้าครับผม หลังจากเสร็จงานคุณตาผม เดี๋ยวจะพาลงบันได โอ้ เอา ค่อยๆ ลงลูก เอา เบาๆ เบาๆ ลงเบาๆ ลงเบาๆ ด้วย โอเค ลงยังไงอีก อึ๊บ โอเค โอ้ เก่งจัง เอาลงอีกเลย อึ๊บ โอ้ เก่ง เก่ง เอามาลงมาอีกพี่ อ่ะ เข้าขั้นสุดท้าย เอา อึ๊บ โอเค โอ้ เก่งจังวะ หม่ำ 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 เอา เดิน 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 เดินเองดู เอา เดินเอง เดินเอง เดี๋ยวพ่อให้หนูเดินเอง อ่ะ ปล่อย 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 ปล่อยมือก่อน โอเค เฮ้ย น้องเพลงพิณ สวัสดีค่ะ พี่พิณ สวัสดีค่ะ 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 มา พี่พิณ มาฝั่งนี้ลูกมา เพราะกะแล้วงานพ่อใหญ่ครับผม พี่น้อง บรรยากาศกำลังเก็บของเก็บของ ต่อไปก็จะฟื้นฟูหญ้า เบิ่งในคนย่างนำบ่นี่ เป็นแดงๆ ฟื้นฟูหญ้า เอา อย่านั่งลูก อย่านั่ง เพลงพิณ ลุกขึ้น ลุกขึ้น อึบ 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 ไปเร็ว อึบ อึบ ไปเร็ว ขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผมที่มาซอยการซอยงานคุณตาเด้อ โอเค เอา กำลังสิเว้าเพลงพิณก็ได้ เว้าไปลงๆ เรื่อยๆ ดอย ดีดอย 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 เอา นางหาเงาเจ้าของแล้วพี่น้องเอ้ย เอาไป ไปใส่รอบาดนี้ เอา ไปใส่รอบาดนี้ เอา อย่านั่งแน่ เพราะว่าเดี๋ยวมันสินั่ง เนี่ย มันทอดหวยบ่ครับรองเท้า เอา ลุก ลุก ลุกอีก ลุกอีก อึ๊บ ตึม โอ้ เดิน เดิน เดินมาหน้าบ้านพี่ไว้ ถ้าพี่ย่างมาหน้าบ้านพี่ไว้ ไป เห็นไหม ต้องให้จับมือตลอดที่จะเอา ไป นั่งลงอีกแล้ว ตอนนี้นะครับผมอยู่บริเวณหน้าบ้านนะครับผม บ่ว่าสิเป็นสถานที่หน้าบ้าน ด้านข้างรอบข้างของเฮานะครับผม ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม เศษขยงขยะบ่มีจักหยด เพราะว่าเฮาเน้นความสะอาดเป็นหลักนะครับผม ขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ งานยิ่งใหญ่อลังการ สมบารมีมากเลยนะครับผม อิหยังละบาดนี่ แม่นอันไหนล่ะนี่ แม่นอันไหนคนหน่อยๆ นี่ เฮ้ย เอารองเท้ามันหลุดบ่ลูก เอาใส่ใหม่ ใส่ใหม่ ใส่ใหม่ เห็นไหม ย่าๆ มาแล้วนี่ ย่าๆ มาแล้ว เห็นไหม ย่าสวยมาแล้วครับพี่น้อง เฮ้อ เฮ้อ ใส่รองเท้าเอ้ย ใส่รองเท้าเอ้ย เฮ้อ ใส่รองเท้าเอ้ย <coughs> ใส่รองเท้า
เบบี้จ๋า เบบี้จ๋า
โอ้ย รองเท้าคือใส่ยากเบบี้ นี่นะครับผม ตอนนี้พ่อเบสก็เพิ่งตื่น น้องใบพิณก็เพิ่งตื่น 6 โมงเช้าครับพี่น้อง เอาไปมาย่างกลับมาบ่ได้ พี่พิณไปใส่รองเท้าแตะเก็บผ้ามา ไป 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 เราไปกินข้าวต่อกันครับผมทุกคน ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายก่อน จุ๊บๆ ไปเร็ว จุ๊บๆ